ค่ะยูโทเปียที่เราพูดกันถึงเมื่อกี้นี้นะคะเราก็พูดตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมาแล้วนะคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็คือการคิดของกลุ่มคนหรือว่ากับนักปราชญ์ในแต่ละวิชาชีพเช่นว่าเป็นปรัชญาก็จะคิดแบบปรัชญานะคะเป็นนักคิดเพื่อการเมืองการสังคมก็จะคิดแบบการเมืองสังคมต่างๆนะคะคราวนี้มาถึงประเทศไทยบ้างค่ะกลุ่มที่เรียกตัวเองนะคะว่าเป็น
ครับ
elite เนี่ยจริงๆเขาก็เอาแนวคิดของยูโทเปียมาใช้เนี่ยแหละนะคะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าคือกลุ่มอย่างนักคิดนักปรัชญาสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าสมัยเขาเนี่ยขาดคือมันถูกกดไว้กดทับไม่ให้พูดในสิ่งที่ต้องพูดได้อะ
ถูกต้องครับ
เขาก็เลยมาคิดเป็นจินตนาการแล้วก็สร้างสังคมที่เขาต้องการว่าเป็นสังคมที่ perfect ออกมา
นะครับเริ่มจากเซอร์โทมัสมัวร์ก่อนเลย
ค่ะ ใช่
โทมัสมัวร์นี่อยู่ในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่8 เฮนรี่ที่8ก็แน่นอนเป็นจอมเผด็จการใครขัดขวางก็โดนตัดหัวหมดโทมัสมัวร์ก็ไปแอบเขียนนิยาย <laughs> เขียนเรื่องยูโทเปียของตัวเองออกมาบอก
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องมีความยุติธรรมต้องมีอะไรต่าง
มีความยุติธรรมเป็นคนดีเป็นอะไรตรงกันข้ามกับชีวิตสมัยเฮนรี่ที่ 8หมดเพราะนั้นเฮนรี่ที่8ก็เลยเอาไปประหารชีวิตซะ
ๆใช่ใช่ แล้วก็พระศรีอารยะล่ะ
อติอริยะก็เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่า
เพราะว่าศาสนาเป็นยังไงคะ
คนเนี่ยบางทีเขาก็คิดคนเสื่อมลงไงก็คือหลงในโลภะโทสะโมหะกันเยอะเหลือเกินนะครับมีการฆ่ากันมีการเบียดเบียนกันมีอะไรกันก็เลยมีนิทานเรื่องนี้ออกมาว่าต่อไปเราจะไม่เจอนี่อีกแล้วพี่ตุ้มยังจำเรื่องความหวังที่ผมบอกให้ไหมนิทานเหล่านี้ก็คือเรื่องของความหวังไงบ่อกทนอีกหน่อยนะเดี๋ยวถึงยุคพระศรีอาริยะเมตไตรมาแล้ว
ใช เออ มองไปข้างหน้าเพื่อชีวิตจะได้อยู่ได้อืม
มองข้างหน้าใช่ทุกคนก็จะปลนเปลือยกันด้วยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งผู้ปกครองก็จะใส่ความหวังให้ประชาชนให้ประชาชนก็ได้อ๋อมีความหวังอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆอีกนานเลยล่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะได้เป็นมีความสุขในอนาคตไม่ช้านานแม้ทั้งนักเล่านิทาน ก็ยังเขียนเรื่องปีเตอร์แพนออกมาปีเตอร์แพนก็มียูโทเปียเนเวอร์แลนด์ดินแดนที่ใครไปอยู่แล้วจะไม่แก่
เนเวอร์แลนด์เหมือนกัน ถูกต้อง เป็นเด็กตลอดจะสนุกสนานตลอด
ใช่ครับก็เป็นนิทานเหมือนกันยูโทเปียว่าอ๋ออยู่นี่เราเป็นเด็กมีความสุขนะเราเล่นได้ทุกวันเลยมีแก๊งเด็กหลงซึ่งปีเตอร์แพนก็ไปเก็บมาไม่รู้ไปขโมยเข้ามาหรือเปล่านะไปเก็บเอาไว้ในเนเวอร์แลนด์นี่แหละเก็บเอาไว้แล้วก็เล่นกับปีเตอร์แพนทุกวันปีเตอร์แพนก็บินได้บินไปบินมาตามอัธยาศัยแล้วก็สู้กับกัปตันฮุกซึ่งสู้กันมาเป็นร้อยปีก็ไม่เคยแพ้เคยชนะกันนะครับนี่ก็คือจินตนาการทั้งสิ้นเลยทีนี้โลกแห่งความเป็นจริงกับจินตนาการมาอยู่คนละขั้วกันพี่
อืม ใช่
นะจินตนาการก็ว่าไปสุดยอดคือตอนนี้แน่นอนมันไม่มีอะไรผิดหรอกเพราะทุกคนก็ใช้หลักการนี้แหละใครๆก็อยากเป็นอย่างเงี้ยมีความสุขมีความดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่มันจะมีไหมได้มาโดยไม่ต้องเสียอะไรไป
ไม่มี
พี่จะฉลาดโดยไม่ต้องเรียนหนังสือไหม
ไม่มีทาง ไม่ได้
ไม่ได้
แม้จะเกิดในแบบสมมติว่าเกิดในครอบครัวที่ฉลาดสุดเปลืองมากเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าถ้าเกิดมาแล้วแล้วไม่มีการไปเรียนหนังสือ
ครับ อืม ใช่
นะคะหรือใส่ความรู้เข้าไปไอ้ความฉลาดที่มีในสมองมันก็ไม่สามารถพัฒนาได้
ครับ
มันก็จะบล็อกตัวเองให้อยู่แค่นั้นน่ะ
แต่นี่คนในยุคหนึ่งเนี่ยก็คือพวกอริสโตแครตเนี่ยอริสโตแครตเนี่ยก็คือ elite นี่แหละ
ค่ะ
นะครับก็พวกอริสโตแครตก็คือเชื่อในลัทธิอริสโตเติล
อืม
คือคนเกิดมาแล้วรวยก็ต้องรวยอยู่อย่างนั้น เกิดมาแล้วศักดิ์ศรีสูงก็ต้องสูงอยู่อย่างนั้นไม่ต้องทำมาหากินก็ได้
พูดถึงเรื่องความดีด้วยอริสโตเติลพูดถึงความดี
เกิดมาปั๊บดีก็จะดีอย่างนั้น
ใช่ดีจากสายเลือดที่เกิดมา
นะ ใช่
ถ้าชั่วก็เกิดมาชั่วก็ต้องชั่วไปตลอด
แต่ที่ความเป็นจริงของโลกมันไม่ใช่
อืม
คนเกิดจากไพร่เกิดจากสามัญชนสามารถขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตก็มีใช่ไหมเกิดจากลูกชาวนา
ถูกถูก ใช่ค่ะเด็กวัดมาเป็นนายกยังเคยเลยอ้อ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ผูกพันกับสายเลือด
ถูกค่ะ
อันนี้มันก็เป็นการคิดที่ขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายอริสโตแครตกับฝ่ายเดโมแครตเดโมแครตเนี่ยจริงๆแปลเป็นไทยคือประชาธิปัตย์เนี่ยนะ <laughs> แต่คำว่าถ้าไปเปิดดิกชันนารีคำว่าเดโมแครตไม่ได้แปลว่าประชาธิปัตย์แปลว่าผู้ที่ภักดีต่อประชาธิปไตย
ใช่เดโมแครตแปลว่าแบบนั้น
นะ ผู้ที่ภักดีต่อประชาธิปไตยเป็นคนตรงกันข้ามกับอริสโตแครต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออริสโตแครตกับพวกขุนนางอำมาตย์นี่แหละอริสโตแครตนะครับไม่ต้องทำงานก็มีกินไม่ต้องแล้วต้องการทำมาหากินเป็นเรื่องของคนชั้นต่ำคนชั้นอริสโตแครตไม่ต้องทำงานจะมีคนมาส่งส่วยให้
ค่ะอำมาตย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะถูกถูก
มีคนมาส่งส่วยให้พี่ฟังดีๆนะเพราะนั้นคนที่มันบางคนนี้รับราชการแล้วร่ำรวยขึ้นมาผิดปกติเพราะมีคนมาส่งส่วยให้พวกนี้เป็นอริสโตแครต นะครับหน้าที่ของเดโมแครตคือขจัดพวกนี้ให้หมดไป ให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกคนมากุมบังเหียนชีวิตของประชาชน
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าใครเกิดมาเขาเกิดเป็นลูกเจ้าเมืองเขาต้องเป็นเจ้าเมืองต่อไปไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยประชาธิปไตยคือคุณเกิดมาเป็นใครก็ได้ถ้ามีคนนิยมชมชอบคุณเพียงพอคุณก็เป็นชนชั้นปกครองได้แต่ถึงเวลาหมดไปคุณก็กลับมาเป็นคนชั้นปกติ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างเช่นในเล็กวาเลนซา
ค่ะ
ประธานาธิบดีโปแลนด์
อืม
เป็นผู้นำ Solidarity
ค่ะ
พอเขาเลิกเป็นประธานาธิบดีก็อาจจะเป็นประธานาธิบดีที่แย่ๆก็ได้พอหมดวาระเขาก็ทำเป็นหัวหน้าคนงานต่อไปนะครับก็กลับเป็นคนปกติได้ไม่ได้เอาศักดิ์ศรีประธานาธิบดีมา
อืม คือเราต้องเข้าใจว่าบทบาททุกอย่างมันเป็นหมวกอะนะ
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ
เราจะเป็นได้เพียงวาระหนึ่งชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นในวาระที่เขากำหนดให้เราเป็น
ใช่ครับ ครับ อืม
เมื่อถึงเวลาโดยเฉพาะถ้าแต่ทำงานแล้วไม่เป็นที่พึงประสงค์ของประชาชนมันก็จบไป
ครับ ประชาชนเขาก็เปลี่ยนเขาเบื่อ
ก็แค่นั้นเองก็ตัวเองก็จะกลับมาเป็นประชาชนเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นนะคะใครก็ตาม
ถูกต้อง
ที่แบบกำลังทำรัฐธรรมนูญก็ตามนะคะตอนนี้ก็มีตำแหน่ง
ครับ
แห่งที่กันทั้งหลายเนี่ยนะคะก็ช่วยคิดด้วยละกันว่า
ครับ
เมื่อท่านทำเสร็จเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับที่ท่านกำลังจะทำนั้นจะมาปกครองตัวท่านนะ
ครับ
แล้วท่านจะรับได้ไหมนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นถ้ามันไม่มีความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเราก็หวังนะคะว่าจะมีความถูกต้อง
ครับ นี่คนเขาก็กลัวว่าเขียนแล้ว มันจะไม่ไปยูโทเปียแต่มันจะไปสืบทอดอำนาจ การสืบทอดอำนาจนี่ครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับประชาธิปไตย
ใช่
ประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนได้ตามวาระที่เหมาะสมนะครับ
ต้องอดทน
ต้องอดทน
ไม่ใช่ว่าถึงเวลาฉันไม่ชอบฉันเดินขบวนฉันเอาออกไป
ครับนี่ว่าเป็นปัญหาของประเทศเรา
หรือจริงๆแล้วบอกเอาออกไปมันก็ไม่เกิดขึ้นนะถ้าไม่มีกองทัพมาร่วมขบวนการ
ก็อันนี้ก็ว่ากันไป
สำหรับสังคมไทยไงสังคมไทยมักจะมีขบวนการแบบนี้เกิดขึ้นสม่ำเสมอนะคะก็จะเอารถถังออกมาอะไรเงี้ยจะเอานู่นเอานี่ออกมากัน
ครับ ทีนี้คนเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือ conspiracy กันหรือเปล่าไงก็คือปัญหาคือมันก็คิดกันไปได้เยอะแยะเลยเพราะว่ามันมีเหตุผลฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ไม่อาจารย์ปัญหาที่เกิดจริงๆเนี่ยคือว่าเรายังไม่มีกฎหมายที่ลงโทษการสมคบคิดไง
อื
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบื้องหลังต่างๆยังไม่เคยเปิดหน้าออกมาอย่างแท้จริงถึงแม้ว่าในเรื่องความจริงนะจะเปิดกันหมดแล้วก็ตามแต่ว่ามันไม่มีกฎหมายที่ยืนยันถึงความผิดของเขาในการสมคบคิดนะคะ
ม อืม ครับ แล้วมันมีไหมพี่ต่างประเทศมีไหม
มีค่ะกฎหมายที่อเมริกามีเรื่องสมคบคิดเลยค่ะ conspiracy law ค่ะมีค่ะยืนยัน
แล้วครับ อืม แล้วครับเป็นยังไงพี่เป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ก็ใครสมคบคิดนั่นแหละค่ะแม้แต่เริ่มคิดนะคะยังไม่ได้ลงมือด้วยซ้ำนะแต่เริ่มมีนิดหน่อยแล้วจับเลยค่ะทันที
อื ม อ๋ออันเชื่อได้ว่า
แต่ของเรามัน ทั้งออกมาพูดโอ้โห YouTube ออกมากันใหญ่ว่าคิดไว้ยังไงนะโอ้โหรวมหัวเลยนะผู้ที่มีความเป็นคนดีทั้งหลายออกมาพูดอะไรกัน
อืม ครับ
เฉยค่ะกฎหมายไทยว่าไงต้อง
อืม
action ก่อน
อืม
action แบบถึงที่สุดด้วยนะ action นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
มีหน้าเลยฉีกรัฐธรรมนูญอะไรไม่มีความผิดแต่แก้และแก้ไขมีความผิด
ไม่มีความผิดค่ะ แก้ไขมีความผิด
<laughs> เจ้าฉีกทิ้งก็ไม่มีอะไร
ถูกต้องเพราะนั้นจะทำอะไรก็ฉีกไปเลย
เหรอ อ๋อ อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เรามาตรงนี้เลยว่ายูโทเปียที่เราว่านะคะไอ้กลุ่มที่คิดใน70-30ซึ่งมันเป็นลงล็อกเดียวกันหมดเนี่ย
ก็แปลกดีครับ ครับ ครับ
ต้องการให้ทิศทางสังคมเป็นแบบนี้แล้วคิดว่านั่นแหละเป็นสังคมที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคนไทยแบบพวกเรา
อื ม ครับ
นะคะอาจารย์คนที่คิดยูโทเปียที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะว่าแต่ละคนนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็ตามเขามีความกดดันในเรื่องที่เขาอยู่ในช่วงนั้นเขาก็เลยเขียนจินตนาการออกมาว่าเขาต้องการแบบไหนคราวนี้กลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นยังไงคะมันทำไมถึงได้คิดอะไรได้แบบผิดปกติมากๆเลย
ครับ ใช่ ใช่ ครับ อ่า ก็อย่างโทมัสมัวร์เนี่ยมีปัญหาแน่นอน ไมเคิลแจ็กสันก็มีปัญหาชีวิตวัยเด็กหายไป
ปัญหาตอนเด็กใช่ใช่
ก็เลยตั้งเนเวอร์แลนด์ของตัวเองขึ้นมาเลยหรือคาร์ลมาร์กเลนินก็มีปัญหาทั้งนั้นน่ะทุกคนก็พยายามไปเขียนอะไรของตัวเองออกมาเป็นลัทธิของตัวเองออกมาแล้วก็มีลัทธิแก้มีอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนชีวิตในวัยเด็กย่อมอาจจะมีปัญหาหรือชีวิตทางเพศอาจจะมีปัญหาก็ได้
มีปัญหา เออ
นะเพราะนี่วันนี้เราไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับเพราะทางเพศมีปัญหาเขาบอกว่าเป็น sex drive เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นในศาสตร์ของอะไรนะ
จิตวิทยา
ปรมาจารย์ด้านจิตวิทยาเนี่ยซิกมันฟรอยด์
ค่ะ ค่ะ
ซิกมันฟรอยด์ก็บอกว่าทุกคนที่เป็นนั่นเป็นนี่ทำนู่นทำนี่มันอยู่ที่แรงผลักดันทางเพศนะคนที่เป็นคนปกติก็จะเป็นแบบหนึ่งคนที่เป็น homosexual ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะคือมันเป็นเรื่องของชีวิตเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านแล้วก็เลยคิดอะไรต่างๆออกมาอัจฉริยะเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงก็อาจจะมีปัญหาทำนองนี้อยู่พอสมควรในประวัติศาสตร์นะครับครับ
อาจารย์อย่างนั้นก็นี่อาจารย์กำลังพูดถึงคนที่เป็น พวกไม่ปกติทางเพศเหรอคะ
คืออย่างเงี้ยปกติทางเพศเนี่ยถามว่าปกติเป็น monogamy ใช่ไหมแต่ไม่ปกติอาจจะมีคนนี้เก่งมากเลยคนนี้มันนักรบยอดนักรบปรากฏว่ามีแฟนเยอะ
อืม
อาจจะมีภรรยาเยอะใช่ไหมไปแอบไปมีรั่วมีไหลที่นู่นที่นี่ก็ว่ากันไปนี่เป็นผู้ชายเชิงของผู้ชายเชิงของผู้หญิงอย่างบูเช็คเทียนก็จะมีสวามีลับๆเต็มไปหมดใช่ไหมครับในเชิงของ
อืม ค่ะ
แม่ทัพในกองบางคนอย่างอเล็กซานเดอร์มหาราชอเล็กซานเดอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอะไรพี่รู้ป่ะ
เป็นไรคะ
เป็น homosexual
อ๋อเหรอ
ก็คือเป็นกรีกไงชอบผู้ชายด้วยกันนะครับเวลาแม่ทัพคนหนึ่งเสียชีวิตไปร้องห่มร้องไห้ยิ่งกว่าญาติตัวเองตายแม่ตายยังไม่เสียใจเท่านี้นะครับแต่ว่า พ่อตัวเองตายไม่เสียใจเท่านี้เลยแต่พอ
แฟนตัวเองตายเออ
แม่ทัพคนนี้ที่เป็นแฟนเขาด้วยเนี่ยเสียชีวิตเขาโหเสียอกเสียใจมากถึงกับกินเหล้าตลอดวันตลอดคืนในสุดก็ตายนะครับ
ค่ะค่ะ เอ๊ะอาจารย์
อันนี้เป็นสิ่งที่ คือบอกว่าคนเป็นอัจฉริยะบุรุษก็อาจจะมีความพฤติกรรมเบี่ยงเบนทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆซึ่งมันเพี้ยนไปอย่างอเล็กซานเดอร์นี่ยกทัพจากมาซิโดเนียนะบุกทั่วโลกเลย
หรือ คิดอะไรที่ต่างจากคนอื่นใช่ไหม เลยจะมีแบบความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าอาจารย์
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
แต่อาจารย์มันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นไงทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ คนที่เป็นโฮโมคนอื่นเขาก็ดีๆเยอะแยะเขาไม่เห็นมาอะไรเลย
นะ บางคนเขาอาจจะมีความพึงพอใจในชีวิต
เขามีแปลว่าเขามีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว เขามีคู่เรียบร้อยแล้วไม่คิดจะไปมีขี้ที่ไหนอีกนะก็เป็นคู่แล้วแต่ว่าถ้าบางคนมันยังหาตัวเองจุดยืนตัวเองไม่ได้ยังฝักใฝ่อยู่เขาเรียกว่ามีโลภะโทสะโมหะโลภโกรธหลงเนี่ยแหละพี่มันนำทุกสิ่งทุกอย่างมาทุกอย่างไม่พอใจนะครับไม่พอใจมีความโลภนะอยากได้มากขึ้น นะมีความหลงหลงอันนั้นอันนี้อยากไปปรนเปรอเขา
อ๋อก็แปลว่าถ้าเขาไม่มีชีวิตที่สมบูรณ์ในเรื่องของความรักอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ครับ ใช่ครับ ใช่
ซึ่งไปทดแทนหรือชดเชยในสิ่งที่เขาขาดใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่บางคนอาจจะขาดตั้งแต่วัยเด็ก บางคนอาจจะขาดตรงเป็นวัยรุ่นบางคนขาดตอนแต่งงานแล้วบางคนมารู้ตัวตอนแก่ก็มี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นจิตสมองเนี่ยสมองมนุษย์มีความสลับซับซ้อนพยากรณ์ยาก
คือเราพูดตรงนี้นะคะต้องให้พี่น้องเข้าใจว่าเราไม่ได้แอนตี้คนที่เป็นไบเซ็กชวลหรือว่าเป็นกระเทยเป็นแบบ
ครับ ครับ
homo อะไรก็ตามนะเขามีคำศัพท์เรียกเยอะแยะเนี่ยนะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่เราอยากจะให้เข้าใจว่าบางคนเนี่ย อาจจะมีปัญหาของตัวเอง
ครับ
ซึ่งทำให้นะคะเขาเลยมีความแบบต้องมาทำอะไรชดเชยในสิ่งที่เขาขาดอ่ะ
อืมครับแล้วจริงๆหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดจากอะไรพี่รู้ป่ะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งดังมากคนดูทั้งประเทศเลย
ค่ะ
ฮอร์โมน
เรื่องฮอร์โมน
มันเกิดจากฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมันหลั่งสารออกมาใช่ครับมันเกิดจากฮอร์โมนในร่างที่เรามีต่อมอยู่หลายต่อมเนี่ย
หนังไทยนี้ใช่ไหม เออพี่เลยไม่ได้ดูน้อง อ่าค่ะ
มันหลั่งสารออกมาถ้าสารมันไม่
ค่ะ
balance นะครับสารมันไม่มีความสมดุลมันก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆไปบางคนอาจจะฝักใฝ่แบบนี้เพื่ออยากบางคนอยากจะมีอำนาจตลอดเวลา
เพื่อ อ่า
บางคนลงจากเก้าอี้ไม่เป็น
บางคนอยากจะเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญเองตลอดเวลาเพื่อจะ
บางคนบอกว่านี่ต้องของฉันเท่านั้นนะถูก
ได้ชดเชยในสิ่งที่ตัวเองต้องการแบบให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันมีคุณค่า
ใช่ครับปล่อยวางไม่เป็น
เออเข้าใจแล้วค่ะนะคะ
ทั้งที่มีคุณค่าจะตายไป นะคนมีคุณค่าอยู่แล้ว
แต่ทำไมเขาต้องมองต่างจากคนอื่นอาจารย์ไม่เข้าใจอ่ะคือไอ้ความมีคุณค่าเนี่ยมันก็ต้องแบบมองอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติใช่ไหมอาจารย์
ครับ ก็อาจจะหวังดีไงบางคนยังหลงอยู่ไง
หรือมองว่าอันของเขา perfect
พี่เคยอ่านหนังสือและดูหนังเรื่องนึงไหมดอนคีโฮเต้
ไม่เคยอะค่ะอันนี้
อัศวินหลงยุค
ค่ะ
อัศวินหลงยุคเนี่ยเป็นนิทานของดอนคีโฮเต้เนี่ยนะฮะซึ่งแกเป็นตาแก่อยู่กับบ้านเนี่ยวันดีคืนดีแกก็คิดว่า
ค่ะค่ะ
แกต้องเป็นอัศวินไปช่วยเจ้าหญิง ก็เลยใส่ชุดเกราะถือทวนแล้วก็ขี่ม้าแก่ๆไปตัวหนึ่งแล้วก็ไปหาสาวกมาอีกหนึ่งคนเป็นเด็กอัศวินมาขี่ลาตามไปแล้วก็ไปต่อสู้กับกังหันลมบ้างสู้กับนู่นกับนี่บ้างจริงๆแกเป็นบ้า
แต่งชุดอัศวิน ขี่ม้า เด็กตามคอยตาม อ่า
แต่แกคิดว่าแกเนี่ยกลับมาในยุคอัศวินแกต้องเป็นอัศวินเป็นดอนของสเปน
จะไปช่วยเจ้าหญิง ค่ะค่ะ
อยู่ลามันชาเนี่ยนะฮะลามันชาเป็นเมืองหนึ่งเขาตั้งอนุสาวรีย์ให้แกเลยนะครับแล้วเสร็จแล้วพวกทั้งหมอจิตแพทย์ทั้งลูกบ้านลูกสงลูกสาวลูกชายต้องแห่กันไปตามแกกลับมา แต่จริงๆแกก็มีปรัชญาของแก แกเป็นคนดีนะหวังดีต่อ ชาติบ้านเมือง <laughs> แต่ต้องขี่ยุคที่คนก็ใช้ปืน
ไปช่วยเจ้าหญิงอ่ะไปช่วยเจ้าหญิง
ยุคที่เขาใช้ปืนมัสเกตกันแล้วเนี่ยหรือเป็นพวกมัสเกเตียกันแล้วเนี่ยเขาใช้ดาบที่ไม่ใช่อย่างของแกใช้อะนะเกราะก็ไม่ต้องใช้แกก็เอากระมังมาครอบหัวใส่ตัวเนี่ย
เออ
ปรากฏว่าต้องไปตามกว่าจะกลับมาได้แต่นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่ดีมากเลยนะครับถ้าอยากให้พี่ตุ้มแล้วก็ผู้ชมเราหาอ่านนะครับ
ค่ะค่ะ
ดอนคีโอเต้
ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งเป็นมีเพลงอันหนึ่งก็คือ The Impossible Dream นะอยู่ในนี้ด้วย Dream The Impossible Dream เนี่ยเป็นหนังจากหนังเรื่อง
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ฝันที่เป็นไปไม่ได้
ฝันที่เป็นไปไม่ได้คือแกก็แก่แล้วแกก็อยากจะไปเป็นอัศวิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากพิทักษ์คุณธรรมนะคิดว่าใครในโลกนี้ก็สู้แกไม่ได้
อืม อ๋อเข้าใจแล้วค่ะจริงๆคือหวังดีนั่นแหละแต่ว่ามันหลงยุค
มันหลงยุคก็คือ
มันหลงยุคต้องทบทวนตัวใหม่
ความหลงยุคเนี่ยมันก็เกิดกับคนจำนวนมากนะครับคนที่คิดว่าสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้มันดีทำไมสมัยก่อน
แล้วก็เอาเรื่องสมัยก่อนมาใส่สมัยนี้ว่าคนมันต้องเป็นแบบนี้ที่เขาคิดถึงจะ perfect
ใช่ เป็นแบบนี้ ใช่แล้วจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไงไปบังคับให้เขาเป็นแบบที่ตัวเองคิดจริงๆแล้วเขาบอกลูกอาจจะด่าพ่อบ้าเปล่า
อ่าค่ะ
นะถามลูกก็ยังลูกอยากเป็นอย่างนี้หรือเปล่าลูกไม่ได้อยากเป็น
แต่พ่อโตมาก่อนพ่อรู้ว่าอะไรดีสำหรับลูกนะ คำตอบนี้ค่ะ
ก็พ่อติดหลงยุคไง
ไม่หลงยุคพ่อเป็นคนที่อาบน้ำร้อนก่อนเจ้าข้าเข้าใจ
<laughs> อันนี้ก็ไปเถียงกับลูกตัวเองกันแล้ว <laughs> ผมว่า
<laughs>
ฟังเด็กๆเขาบ้าง
ใช่
เด็กๆเขาเนี่ยเขารู้ดีกว่าเรา
เด็กๆก็เปรียบเสมือนประชาชนนะคะต้องฟังเสียงประชาชน
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับครับ
เยอะๆนะคะเหมือนเมื่อวานที่เราพูดไว้ว่า listen to the people cry นะคะฟังเสียงของประชาชนเยอะๆว่าประชาชนเขาต้องการอะไรแล้วก็
ครับ ใช่
จริงๆเราเข้าใจในความหวังดีแต่ความหวังดีนั้นเนี่ยมันหลงยุคแล้ว
ใช่ครับ
นะคะเขาไม่ใช้กันแล้วมันไม่ใช่หลักสากลที่ท่านกำลังพยายามจะใช้และพยายามจะยัดเยียดให้กับคนทั้งประเทศเนี่ย
ครับ อืม
ท่านอาจจะพอใจว่าท่านได้ทำอะไรซึ่งท่านมองว่าเป็นคุณค่าทิ้งไว้ก่อนตายก็ตาม
ครับ
แต่สิ่งที่จะทำนั้นมันจะทำลายประเทศชาติหรือเปล่า อันนี้คือข้อสำคัญ
จริงๆมีผู้นำหลายคนที่หลงยุคนะ
ค่ะ
อย่างเช่นกัดดาฟี แล้วเป็นไงตอนจบ
เดทแล้วตอนหลังประชาชนก็
อืม
ว่ากล่าวกันตลอด
ใช่ซัดดัมฮุสเซน
ซัดดัมฮุสเซนยิ่งหนักเลยค่ะ
มีผู้เป็นคุณหญิงคุณนายบ้านเราเนี่ยเคยไปที่ลิเบียแล้วชื่นชมกัดดาฟีมากเลยบอกเป็นคนดีนะคนทั้งประเทศเนี่ย
อ๋อบ้านเราไปชื่นชมเขา
คนทั้งประเทศลิเบียเนี่ยชื่นชมกัดดาฟีว่าเป็นคนดีเรียกพ่อทั้งประเทศเลย ถัดจากนั้นมาไม่กี่ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกัดดาฟีก็
หลังจากเขาตายปั๊บ
เละเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเข้าใจอะไรผิดๆบางที
ค่ะ
หันซ้ายหันขวาดูประวัติศาสตร์มันก็บันทึกไว้เยอะว่าคนที่เขานับถือนับหาทั้งหลายอย่างกัดดาฟีเนี่ยเป็นจอมเผด็จการใหญ่ตอนตายเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ซัดดัมฮุสเซนตายเป็นยังไง แม้กระทั่งเร็วๆนี้ก็คนที่เป็นแม่ปูชนียบุคคลของอากออิดะ ก็คือ บินลาเดนก็ตายยังไงตายแล้วไม่มีใครนับถือแล้วเขาหมดแล้วนะผู้นำเกาหลีเหนือต่อไปจะลงเอยยังไงอดอล์ฟฮิตเลอร์ลงเอยยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าการเป็นผู้นำบางทีมันลำบากมากๆจอมพลป.ท่านยังต้องไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จบที่ต่างประเทศเลย ใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นตอนจบก็โดนยึดทรัพย์นะจอมพลสฤษดิ์ตอนจบก็โดนยึดทรัพย์เพราะนั้นเนี่ยมันหมดเลย
แล้วก็นอกจากยึดทรัพย์ก็ชีวประวัติก็ออกมาแฉกันหมดเลยนะคะแต่ใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้ดีอะไรกับตัวเองหรอก
ใช่ครับ อืม ครับ
นะคะจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องระวังโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำทำอะไรขอให้คิดถึงประชาชนแล้วก็อย่าฟังคนรอบข้างมากเกินไป
ใช่ครับ เราต้องคิดถึงอนาคตของตัวเองด้วย ว่าทำไอ้นี่ไว้
ฉันจะโดนอะไรในอนาคต
อนาคตเธอต้องโดนอะไร
ครอบครัวเธอจะเป็นไงนามสกุลเธอจะเป็นยังไงต่อไปอนาคตเนี่ยว่าไปสัก10
ครับ ใช่
ปีก็ได้หรือว่าคุณไม่สนใจไม่รู้นะคะเราเป็นห่วงชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงของเราโดยเฉพาะถึงแม้เราจะไม่ได้มีมากกว่าท่านหรอกแต่จริงๆเราก็ไม่ด้อยกว่ากันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
<laughs> อาจจะคนละตำแหน่งแค่นั้นน่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าในบางครั้งเนี่ยก็ต้องถือว่าคนเท่ากันนะครับถ้าเรายกย่องคนหนึ่ง เขาก็จะให้การยกย่องเรากลับมา
ถูกค่ะ
สมมุติผมยกมือไหว้ใช่ไหมยกมือไหว้ปั๊บคนรับไหว้ต้องเป็นไงครับก็ต้องรีบรับไหว้ถูกไหมครับ
เอ้ยมันมีคนไม่รับไหว้มี
ถ้าเขาไม่รับไหว้แสดงว่า
ครั้งหน้าเราไม่ไหว้ค่ะ
เขาก็ไม่มีคุณธรรมไงใช่ไหม
ไม่รู้อะแต่รู้แต่ว่าเราเคยทำแบบนี้แล้วถ้าเขาไม่รับไหว้หนที่1ผ่านไปหนที่2ผ่านไปหนที่3คราวนี้หนที่4ไม่มีอีกแล้วค่ะเราให้โอกาสแค่3 ครั้ง
อืม ครับ เอาครับ ให้3 ครั้งเป็นตติยัมปิ
ค่ะ
<laughs> ก็คือเริ่มอันหนึ่งอันที่สองทุติยัมปิอันที่สามตติยัมปิแล้วให้แค่3หนพอ
ค่ะ สามคนแล้วเราก็ไม่ไหว้เพราะเขาไม่ต้องการรับไหว้
ไปไหว้ทีงานศพเขาก็แล้วกัน
ไม่งานศพคงไม่ไปค่ะไม่เกี่ยวกันค่ะ
นะฮะไม่ไปด้วย <laughs> ครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมพยายามอธิบายว่าจริงๆยูโทเปียมันเป็นของดีแต่มันเป็นของจินตนาการ ของในชีวิตจริงมันต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งของชีวิตจริงมันเกิดขึ้นจากประชาชนแต่ละยุคแต่ละสมัยย่อมคิดไม่เหมือนกัน
ถูก ค่ะ
ครับ
ก็ต้องนำหลักการที่ถูกต้องมาใช้นะคะอย่าหลงยุคแล้วก็อย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนั้นเป็นมาตรฐานที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคนทุกคนในสังคม
ครับ ครับ ครับ
เราต้องฟังเสียงประชาชนนะคะโดยเฉพาะเราต้องเอาหลักการที่แท้จริงมาเปิดเผยให้ประชาชนรู้ถ้ามองว่าเขาไม่มีความรู้
ครับ
นะคะทางผู้นำก็ต้องให้ความรู้ประชาชนในทิศทางที่มันถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ทิศทางที่ตัวเองต้องการให้ประชาชนคิดแบบนั้นหรือมายัดเยียดใส่หัวประชาชนนั้นมันไม่ถูก
ครับ
นะคะเพราะถ้าจะให้ดีก็คือต้องสอนประชาธิปไตยกันใหม่ละมั้งนะคะก็อาจจะต้องมีคนหลายกลุ่มที่จะไปเป็นผู้สอนไม่ใช่เอาเฉพาะคนที่คิดเหมือนกันกับพวกตัวเองมาคิดว่าประชาธิปไตยคืออะไรนะคะซึ่งประเด็นนี้เพื่อจะแก้ปัญหาที่ท่านก็มองว่าคนอื่นไม่เท่ากับตัวเอง
ครับ ครับ ครับจริงๆประชาธิปไตยมีหลักการที่ไม่ยากนะครับเพราะว่าเข้าใจได้ง่ายหนึ่งก็คือฟังเสียงประชาชนอันที่สองเนี่ยก็พยายามฟัง
การมีส่วนร่วมของประชาชน
ทุกภาคส่วน
ค่ะ
บางครั้งเสียงข้างมากก็ต้องฟังเสียงข้างน้อยใช่ไหมครับเสียงข้างน้อยเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างเพื่อเราก็ได้เป็นฉันทามติออกมาแน่นอนระบอบประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้เสมอนะครับไม่ว่าที่ไหนในโลกไม่ต้องสอนกันยากในสิ่งที่พี่ตุ้มบอกว่าพี่ตุ้มคิดอันนี้นะผมว่าพี่ตุ้มคิดผิดนะแต่จริงๆที่พี่ตุ้มคิดผิดก็มีสิ่งที่พี่ตุ้มคิดถูกอยู่ในนั้นขอเอาส่วน
ถูกต้อง ก็เลือก
คิดเหมือนกันมาได้ไหมแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างกันได้ไหมไอ้จุดนี้ต่างกันเอาแค่จุดต่างกันเอาไว้ก่อนเอาจุดเหมือนกันมาทำก่อน
เนี่ยอาจารย์เขาทำไมไม่เอาคนแบบพวกเราไปเป็นนักคิดกับเขาบ้างอะ
ครับ
มันคิดต่างเกินมะ
เราไม่ได้สมัครมา <laughs> เราไม่ได้สมัคร
อ๋อไม่สมัครค่ะเพราะถูกรู้ว่ามันไม่ถูกเลือกไง
ก็ไม่เราไม่ได้สมัครไงเดี๋ยวเขาก็โทษว่าเราไม่ได้สมัครไง
จะสมัครไปทำอะไรอะ ก็เพราะว่ามันไม่ได้เลือกไง
นักประชาธิปไตยพี่ต้องสมัครก่อน
อ๋อเข้าใจเพราะเราก็พูดเมื่อกี้นะคะเราก็พูดแล้วแต่ว่า
ใช่ เราไม่ได้สมัคร
ในข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยคือเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะแล้วก็แต่ว่าเราอยากจะว่า
ครับ ครับ
มันยังมีโอกาสนะตอนนี้ว่าเพราะมันยังไม่ถึงที่สุดไง
ครับ จริงๆเราก็ถือว่าเราไม่ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมหรอกครับ
เราขอให้มอนิเตอร์เราแล้วเอาไป
มอนิเตอร์เราแล้วก็เอาไปใช้ใช่แค่นั้นพอแล้วครับแค่นั้นพอคือเราได้
อธิบายหน่อย นะคะ เราขอร่วมตรงนี้ค่ะเพราะร่วมตรงอื่นเราก็คงจะเขาก็คงวงแตกกันนะ
ครับ ครับ
เราขอร่วมตรงนี้ดีที่สุดว่าก็ช่วยฟังเรานะคะมอนิเตอร์แล้วก็ช่วยจดประเด็นที่สำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของการฟังความเห็นของคนอื่นเนี่ยเราขอว่าหลักการขอให้เป็นหลักการที่ถูกต้องที่เป็นหลักสากล
ครับ ครับ
ไปประเทศไหนเขาหรือว่าไปเผยแพร่ที่ไหนแล้วเนี่ยเขาไม่ดูถูกว่าเนี่ยเหรอประชาธิปไตยแบบไทยๆเป็นอย่างนี้หรือนะคะ
คือกลัวเป็นประวัติศาสตร์ของโลกอ่ะนะว่า คนไทยหลงยุค <chuckles> เอาประชาธิปไตยสมัยอังกฤษเมื่อมีแมกนากาตาใหม่ๆ
สมัย อาจจะก่อนอังกฤษอาจจะสมัยกรีกเลยค่ะเอาสมัยกรีกมาใช้
<chuckles> สมัยกรีกเนี่ยผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะ
ไม่มีไง ก็หยุดเรื่องผู้หญิงไปเลยว่าผู้หญิงจะเป็นผู้นงผู้นำหยุดไปเลยไม่ต้อง
ครับ คนเป็นไพร่ไม่มีสิทธิ์ด้วยนะ
ใช่
คนที่มาหย่อนเปลือกหอยลงทะเบียนเปลือกหอยลงทะเบียนได้จะต้องมี1
หย่อนบัตร เออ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 
2 3 4 5มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับ
ใช่ค่ะมีคุณสมบัติมากมายนะคะ ตอนนี้ก็อาจารย์คะ ค่านิยมที่เราพูดไปแล้วอ่ะ12 ประการกำลังเป็นที่เฟื่องฟูนะ
ครับ ครับ
รายการช่อง 11 นี่ตลอดเวลาทั้งวันตั้งแต่ข่าวอะไรก็จะมีอันนี้แล้วก็ช่อง 9 ตอนนี้ก็เริ่มค่ะมีโฆษกต่างๆก็มานั่งพูดกันถึงค่านิยมแต่ละข้อแล้วก็เป็นแบบสปอตของการโฆษณา
อืม ครับ คนละข้อ
ก็ดีนะคะอาจารย์ว่าไหมตอนนี้มันเริ่มมีเพลงเหรออาจารย์เห็นอาจารย์บอก
มีเพลงด้วยมีอาขยานด้วยนะ
อาขยานให้ท่อง
ให้ท่องเลยอาขยานเนี่ยซึ่ง
มันใครเป็นคนแต่งให้มันต้องมีอาขยานแปลว่าอะไรไปจะต้องเป็นกลอนที่มีสัมผัสนะอาจารย์
ไม่รู้ท่องไงไม่รู้ ถูกต้องถูกต้อง
เขามีกลอนสัมผัสเลยเหรอ
มันจะสัมผัสได้ไงยังนึกไม่ออกอยู่
ก็เพราะที่เขาเขียนมันไม่สัมผัสกันเลยบางอันข้อบางอันก็ยาวๆบางข้อก็สั้นน่ะ
ผมจำได้แต่เด็กเอ้ยเด็กดีจะมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกันอะไรเนี่ยหนึ่งนับถือศาสนา
10 อย่างด้วยกัน จำได้ใช่
อะไรนะสองรักษา
ธรรมเนียมมัน
ธรรมเนียมมั่นนะสามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์
สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
เนี่ยห้ารู้จักออมประหยัด
ห้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล
หกต้องตลอดกาล
หกต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล
<chuckles> น้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนาแล้วก็ บำเพ็ญประโยชน์อะไรเงี้ยว่าไป10ข้อมันเพลงคล้องจองเป็นทำนองเพลง
ใช่ใช่ คือเราว่ามันคล้องจองทำนองเพราะว่าเราก็แบบร้องกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมตอนนี้เขาพยายามจะใส่เด็กไปมั้งเขาจะให้เด็กรุ่นใหม่มั้งที่คิดว่าค่านิยม12ประการอันนี้หรือเปล่า
ครับ อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นน่ะ
เรื่องดีเรื่องดีไม่ว่ากัน
แต่ อยากจะยุบหน่อยให้มันเหลือน้อยๆหน่อยได้ไหมเนี่ยสงสารเด็กจำไม่ได้
เพราะว่าอาจารย์เขาบอกนะคะว่า 12นี่มันเป็นโหลอะอะไรโหลโหลมันมักจะไม่ดี
ครับ จริงๆจริงมาได้สัก10 ข้อ
ก็เหลือลดลงมาแล้วก็ ให้คำมันสั้นเข้ามาหน่อยนะคะขมวดคำให้มันสั้น
แต่เขาคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วแหละเพราะพวกนี้เวลาเขาประกาศอะไรมันเป็นความภาคภูมิใจอะนะ12ก็12
มันไปแล้วอะ ไปหมดแล้ว ค่ะ
ค่านิยมโหล1 โหลครับ
แล้วตอนนี้ก็ ไอการที่ไปเวทีปรองดองอะไรต่างๆก็
ครับ
จะหันกลับมาจะเริ่มมีอีกแล้วนะแต่ว่าณตอนนี้ก็จะเริ่มว่าจะมี พิธีกรจากหลายช่องโดยเฉพาะช่องที่คิดต่างนะคะ
ครับ
มารวมตัวกันเป็นพิธีกรให้เราพวกเราก็ต้องคอยดูนะคะแล้วก็ให้กำลังใจพิธีกรเหล่านั้นนะคะแล้วก็อยากจะให้ว่าถ้าเราเห็นพิธีกรสามารถจะปรองดองกันซะก่อนนะคะคือเห็นภาพปรองดองอาจจะดีขึ้นนะคะในการที่สังคมก็จะเริ่มมีการปรองดองกันเพราะต่างคนต่างจะฟังพิธีกรของตัวเองละ
อ๋อ ให้ดูกัน ครับ อืม อืม ครับแล้วตอนนี้ก็มีเรื่องยก3นิ้วอีก เขาก็กลัวเหมือนกันไปต่างจังหวัดเนี่ยมีการชู3นิ้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบคุณด้วยนะชู3นิ้วว่าเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตย นะคือความหมายของพวกชู3นิ้วเขาบอกว่าเสรีภาพเสมอภาคพลาดอนภาพซึ่งเป็นหลักการประชาธิปไตยของอเมริกันเลยซึ่งโหถ้าผมเป็นท่านนายกผมจะบอก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ยูชูด้วยคนก็ได้ นะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อาจารย์ดูหนังเรื่องนี้ยัง
หนังเรื่องนี้มีความหมาย3นิ้วของเขาเนี่ยไม่ได้ความหมายถึงอันนั้นด้วยนะจริงๆมันคือขอบคุณยกย่องแล้วก็แฟร์เวลลาก่อนเท่านั้นเองมีแค่นั้นเองถ้าชู3นิ้วก็หมายความว่าเรื่องเท่านี้นะครับไม่ต้องมีอะไรมากไม่ต้องตกอกตกใจ
ดีมากเลย <laughs> ใช่ อ๋อเหรอ
ตอนนี้สงสารจริงๆแล้วพอยกปั๊บโดนจับยกปั๊บโดนจับนะครับ
เขาบอกว่ายกได้ในบ้าน
ยกได้ในบ้าน
แต่ขณะเดียวกันนะคะก็มี ทหารบางท่านนะคะท่านก็ออกมาทำรูปภาพเป็นชู3นิ้วแต่ท่านจะบอกชู3 นิ้วของคสช.หมายถึงอะไร
ครับ อืม ใช่ใช่
ท่านก็เขียนของท่านก็ทำไมจะต้องอะไรกันนักหนากับเรื่องกันนิ้วเนี่ยนะคะ
ก็ชูไปด้วยกับเขาเลยก็ได้
มันอะไรกันนักกันหนากันนิ้วนะปล่อยไปเถอะชูใครอยากชูอะไรก็ชูไปไม่ชูปืนก็แล้วกัน
ครับนี่หลักการ
นะไม่ชูปืนที่มีกระสุนจริงนะ
ใช่หลักการประชาธิปไตยก็ปีแค่นี้แหละง่ายๆยูโทเปียอย่าบอกว่ายูโทเปียเฉพาะกลุ่ม capital ก็แล้วกันถ้ากลุ่ม
ค่ะ
capital ก็คือไอ้ตรงนี้เมืองหลวงรวยหมดเลยแต่ district ทั้งหลายนี่ต้องโหยากจนกันทุกแห่งนะครับต้องส่งคนไปประลองกำลังกันอย่างเงี้ยไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ แล้วเมืองหลวงก็จะเป็นคนกำหนดว่าไอ้ district ต่างๆหรือเขตต่างๆเนี่ยสามารถจะทำอะไรได้แค่ไหนแล้วก็ให้อาหารหรืออะไรก็ส่วยต่างๆที่ส่งคืนไปเนี่ยก็ให้เล็กน้อยเพื่อให้มันลำบากเพื่อจะได้มาเคารพ เมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ไม่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ก็ต้องให้พี่น้องนะครับก็
อันนั้นก็เป็นยูโทเปีย
ไปดูหนัง
ยูโทเปียในจินตนาการของคนเขียนเรื่อง
เรื่องนี้เป็นจินตนาการใช่
ชื่ออะไรนะซูซานอะไรสักอย่างจำไม่ได้ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็คนสร้างเขาก็งงมากเลยว่าสังคมไทยเอามาเป็นประเด็นการเมืองได้ยังไงแล้วเขาก็งงที่แบบถ้าชู3นิ้วแล้วถูกจับนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็คงจะเบาลงไปละ
ครับ
เพราะว่าทางคุณกสม.ก็ได้ออกมาบอกว่าชูได้ไม่ผิดนะคะ
จริงๆก็หนังก็เลยดังเลยธรรมดาหนังอาจจะคนดูน้อยแต่ปรากฏว่าโหคนดูกันเยอะแยะนะครับอันนี้เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะ
หนังอยากให้พวกเราไปดูจริงๆนะคะเพราะว่ามันจะมีเนื้อหาที่แบบน่าสนใจมากๆเลย
ครับ ครับ
Mockingjay นะคะเป็นนกชนิดหนึ่งซึ่งแบบเวลาร้องแล้วมันจะรับขานร้องกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ตอนแรกเป็นนกสายลับ แล้วตอนหลังก็มันก็เลยเอาไปแพร่พันธุ์กับนกพื้นเมืองกันนี่เลยระบาดไปทั่วเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อยของเขาครับ
ค่ะ Mockingjay ค่ะนะคะวันนี้นะคะก็แน่นอนค่ะ อาจารย์ท่านได้มาพูดกับเราและท่านก็จะอยู่กับเราไปนะคะในวันอาทิตย์หน้าอีกเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องมีคำถามอะไรอยากจะถามนะคะขอให้ส่ง SMS เข้ามานะคะในรายการของเราเพื่อว่าเดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์ตุ้มจะได้มาถามท่านอาจารย์วุฒิพงศ์นะคะให้ตอบประเด็นที่พี่น้องต้องการจะรู้นะคะ สำหรับพี่แมวก็ตอนนี้ก็ อยู่ไม่สบายอยู่นะคะแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่อีกไม่กี่วันก็คงจะกลับมาพบกับพี่น้องอีกนะคะวันนี้อาจารย์วุฒิพงศ์กับอาจารย์ตุ้มต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เราพูดไปนะคะเราไม่มีเจตนาจะไปกระทบกระเทือนใครเลยแต่ว่าเราพูดความจริงนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เราพูดอย่างตรงไปตรงมาและอย่าไปเสริมแต่งของเราเลยนะคะอาจารย์ค่ะก่อนจะจบค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนมีความสุขด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีความหวังกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับแล้ววันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน